คือวันก่อนนะผมตั้งโพลถามเพื่อนๆไปว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าศพที่ลอยอยู่ในอวกาศไม่ได้รับพลังงานอะไรเลย จะกลายเป็นน้ำแข็ง ถึงแม้ว่าอุณหภูมิของเอกภพจะอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียส แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่สัมผัสกับอวกาศแล้วจะกลายเป็นน้ำแข็งในทันที การที่อุณหภูมิร่างกายเราจะลดลงได้เนี่ยเราต้องเสียความร้อนให้กับอวกาศ ดูตัวอย่าง Russian Boy คนนี้เขาแสดงให้เราเห็นว่าถึงแม้ว่าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมจะสูงแค่ไหน แต่ว่าถ้าความร้อนนั้นยังไม่ถูกถ่ายโอนมาที่มือเรา เราก็ไม่ร้อน เช่นเดียวกับศพที่ลอยอยู่ในอวกาศ ร่างกายจะต้องเสียความร้อนให้กับอวกาศเรื่อยๆ เพื่อที่จะมีอุณหภูมิลดลง เราเรียกสิ่งนี้ว่าการถ่ายโอนความร้อน ซึ่งมีอยู่ สาม วิธีคือการนำ พา และการแผ่รังสีความร้อน แต่ สอง ข้อแรกต้องมีตัวกลาง ซึ่งอวกาศนั้นไม่มีอะไรเลย ดังนั้นศพของเราจึงจะเสียความร้อนผ่านทางการแผ่รังสีความร้อนเท่านั้น ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช้ามากๆ จากการคำนวณลวกๆของผมที่ assume ว่าคนเราประกอบด้วยน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้คำตอบอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงสำหรับการลดอุณหภูมิลงเหลือ ศูนย์ องศาเซลเซียส และอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงสำหรับการเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็ง ซึ่งก็ค่อนข้าง make sense นะครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลจากกล้องเจมส์เว็บที่ต้องลดอุณหภูมิอุปกรณ์ลงให้เหลือไม่เกินลบสองร้อยยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งกินเวลาไปมากกว่า ยี่สิบ วันเลยทีเดียว